สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปสุ่มทีมไต่แรงค์เล่นปืนลูกซองทั้งเกมนะครับทุกคนคือผมจะมาเล่นปืนไกลเลยนะ จะเล่นแต่ปืนประเภทลูกซองนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่กำลังตามหาเพจซื้อขาย ไอ ดี FREEFIRE นะครับ ผมก็แนะนำเพจ เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู นะครับทุกคน มี ไอ ดี ทุกแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายนักแข่งหรือว่าสายไฮไลท์นะ ที่สำคัญเลยก็คือรับประกันหลังการขายทุก ไอ ดี นะครับ แล้วก็ยังรับซื้อ ไอ ดี FREEFIRE ราคาร้อนด้วยนะครับ ซื้อขายปลอดภัยแน่นอนครับ ผมแนะนำเลย มาครับทุกคนขออนุญาตลงไปแล้วเจอลูกซองเลยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อันนี้คือว่าขออนุญาตเลย ลงไปเจอซองเลยนะครับ ขอเถอะ ไปครับวงฟ้า let's go
โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนเปิดไมค์ด้วย ผมโดนเพื่อนด่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เกมนี้ มึงลงอะไรเนี่ย ปืนไกลก็ไม่เล่น <laughs> สวยเลยไงทุกคนการหยาบจัด มีตี้ปะเนี่ย โอ้โห มีด้วย
แค่ลงบนฝั่งเด็ก
มีตี้ด้วยครับ
ตึง
ทุกคนผมขอเล่นปืนอื่นก่อนนะแม่ต้นเกมอ่ะ
ขอเหี้ย
ถ้าไม่เจอซองอ่ะ โอ้ย เพื่อนยิงหน่อยนะ เพื่อนยิงหน่อยนะ เพื่อนยิงหน่อย ผมขอหาปืนก่อน
ไอ้เหี้ยมีตัว
ซองอะไรก็ได้เพื่อนเอามาก่อนตอนเนี้ย <coughs> โอ้ยเสียงหาย โอ้บ้านผมมีคนด้วย
โอ้โหย
เฮ้ยสวยซองควง สุดยอด สวยมากสวยมาก บนบ้านผมมีหนึ่ง โดดละ
ไอ้วัวผิดแม่ง
มาครับเพื่อน บนบ้านมีนะ จะดาวครับ เจ็บมาก โคตรเจ็บอะ เขาโดดแล้วล่ะ เครื่องไม่สั่นหมดทุกคน งงจัดเลยเสียงใครเป็นเสียงใครวะ ยังหลอนนะเครื่องไม่สั่น บ้านผมก็มีนะเนี่ย ดาวไปหนึ่ง ดาวสอง ดาวสาม สวยแล้วไง สวยแล้วไง ไม่มีกระสุนซองกับเราอ่ะ โอ้โห ว้าวุ่นดิ สุนซองหมด ว้าวุ่นดิอย่างงี้ โอ้โห ไปทัศยะเร็วๆหน่อย ไปเร็ว โอ้โห กระสุนซองหมดผม โคตรสวย ไปก่อนแล้วจำอ้างก่อนแล้วเรา ได้ก่อนเลย ไปครับ
แต่เห็นอ่ะ
โอ้โหซวยจัดทุกคนซวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผมเอาหมดเลยนะถ้ามีกระสุนซองอ่ะน่าจะไหวหมดนะ
อ่ามัน
น่าจะไหวอ่ะเอาจริงๆเขาเดินมากันทีละตัวด้วย เสียดายวะ เดี๋ยวรอเขามาชุบเพื่อนนะ ดักนี่แหละแล้วเครื่องไม่สั่นเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครเลยโอ้ อย่างมั่วเลย ระบบสั่นนี่คือมั่วจัดมั่วจริง เฮ้ยทำอะไรกันนะยิงกันเองเหรอหรือยังไง ไม่ใช่แล้วมั้งมาทุกคนมาหนึ่งละมาหนึ่งมาหนึ่ง ดาวไป ขออนุญาตดักสุดนะเพื่อน sorry ขออนุญาตดักสุด เฮ้ยด้านหลังมา นั่งเงียบแป๊บ เรามีแต่ซองไงทุกคนเราเล่นยากต้องใจเย็นนะ
เหี้ย
มีคนมาตู้นะ เจ็บมาก
เออเลย เดี๋ยวนะ
ดาววะน่ะ ไปก่อน
เหี้ยปลาไม่ แอบ รอ มาเล่นเนี่ยรอสวนได้นะ
กระสุนซองอยู่ไหนอยากได้กระสุนซอง ไปครับ เอาจริงเกมนี้ผมอยากเล่นซองยากับซองซองควงนะเฮ้ยไม่ใช่ซองควงโทก้อนเออ แต่ขอเปิดตู้ก่อน airdrop มีคนเหยียบด้วย เอาไงดีทุกคนไปบวกก่อนดีปะ
แต่คิดว่า เราอ่ะ
airdrop กี่ตัววะถ้าตี้ผมไม่น่าไหวนะครับ โอเคดีไปละ
นายยิ่งป่า มี ตัวชน
งั้นงั้นขอชุบเพื่อนก่อน เปิดตู้เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะ
ใช่ไหม
มาครับอ้าย ตอนนี้คือเพื่อนเริ่มงงแล้วมึงทำอะไรเนี่ยมึงเล่นซองสองก็บอกทำไม <laughs>
แต่ที่คนเนาะ
มีซองยาวไหมนี่แถวนี้ เฮ้ยสวยซองยาว airdrop ขยับต่อวะเฮ้ยมีคน เห็นผมแล้วแน่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งไอ้วออย่างนี้เห็นผมแล้วชัวร์ สวยเพื่อน เพื่อนยิงดาวไปละ น่าจะดาวแล้วนะคนชื่อขึ้นอะ โอเคดาวดาวดาว สวยมากครับอ้าย อ้าวมีคนเข้าตู้นะ มาครับมาครับ ดาวมาเด เอ้ยเอ้ยเอ้ยของเก็บยากจังอะ เดี๋ยวเราต้องเล่นกับเพื่อนอย่างน้อยคนหนึ่งนะครับให้เพื่อนยิงปืนไกลให้นะ เราจะได้ชาร์จให้ให้เพื่อนยิงต่อให้ จะว่าไปมีปืนสลิงหรือเปล่า ถ้ามีนี่ชาร์จง่ายเลยโอ้โหไม่มี เฮ้ย มีคนครับเพื่อน ที่เป็นนะครับ น่าจะสองตัวยังต่ำ ข้างล่างมีหนึ่งนะ ยังไงเพื่อน
เจ็บใจ
เจ็บนะ เพื่อนเราโค้บหน่อยได้ไหมอ่ะเพื่อนสองคน อยู่ไหนวะทุกคนอยู่ที่เดิมปะ ผมว่าถอยแล้วแหละน่าจะถอยเข้าเมืองแล้ว
เหี้ยเยอะจัด
ใครเหยียบวงอยู่วะน่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย ออกแล้ว
สวยครับ เราทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ต้องรอชาร์จอย่างเดียว ดาวไปแล้วหนึ่งเพิ่ม
โอ้ยเหี้ยอยู่ไหนอะ
เพิ่มไปสองดาวตรงไหนวะไม่เห็นได้แมปเลย
โอ้ไม่ได้คิวเลย
โอ้ไกลจัด
วิ่งผ่านกันนะวะ
ใจเย็นก่อนนะครับพี่ พี่ชายเสียงอะไร <laughs> พี่ชาย
ทุบจังวะใคร
เฮ้ยกับผมมีคน ช่วยด้วยครับไอ้
ทุบก็ได้เหรอ
ผมย่องก่อนนะ
โอ้ยเหี้ยเป็น
ย่องรอปาด
ยิงก็ไม่
เขาสลิงไปไหนวะ
เหรอ
สลิงไปไหนวะคนดู อ๋อถอย โอ้จบแล้วนึกว่าจะมาบวก
เฮ้ยมีคนชุบวงอ่ะ
วิ่งไปดูหน่อยดีกว่า ขออนุญาตวิ่งชาร์จครับจังหวะนี้ไม่งั้นไม่ได้ยิงแน่ ต้องวิ่งชาร์จละ ตายเลยนะครับทุกคน กระสุนสลิงเหลือสองด้วย ข้างหน้าผมก็น่าจะมีนะครับ ทางป้อมนะหนึ่งตัวข้างหน้าหนึ่งตัว ถอยละ ตัวป้อมไปไหนแล้วอ่ะผมจะโดนโค้บปะเนี่ย
เล่นไปไหน
ผมก็ถอยยาวเลยว่ะทุกคน ซ้ายบนนะครับสองตัวถอยยาว ผมไม่เสี่ยงนะไปดีกว่า เราไปเล่นกับเพื่อนนะครับ โหเรือดำน้ำเหรอ เพื่อนโดนตรงไหนวะ อย่าบอกนะเดินบนเคเหลืองถ้าบนเดินบนเคเหลืองนี่จบเลย
ตูม
คือทำอะไรไม่ได้เลยบนนั้น
จะมา
เอาจริงมีสลิงมันขึ้นชาร์จได้อยู่นะแต่ผมมีแค่สองอันนะดิ ยิงไม่กี่ทีก็หมดละ ผมจะไม่ไปนะครับบนเคเหลืองผมจะไป ใต้เรือแทน เพื่อแต่ใต้เรืออ๋อมาฝั่งนี้ได้นี่หว่า หรือว่ามาไม่ได้ โอ้ยเพื่อนเพื่อนดาวนะครับ นี่แหละต้องมาทางใต้เรือ มีคนนะครับเพื่อนของผม เจ็บมากอะ คือโคตรเจ็บเลย
โคตรเรียนเลย
อุ้ย ดาวละไปก่อน
พี่บอก
เฮ้ยลืม skill ไอวอลเราอึดนี่หว่า ลืมเลยเกือบสวย ทุกคนครับคือผมต้องชาร์จบนเคนเหลืองอะ หรือไม่ต้องชาร์จดีปล่อยเขาไปก็ได้
ไอ้เหี้ยกูอ่าน
เอาซ่อมเกาะมาก่อน เฮ้ยใครตั้ง ice wall เมื่อกี้ไม่มี ice wall นะ อย่าบอกนะว่าชุบเพื่อน ยังไงครับข้างหน้านี่ ดาวหนึ่ง ดาวสอง มาวะ เพื่อนก็ตายเลยได้ไหมอ่ะเพื่อน เพื่อนครับผมผมชุบไม่ได้นะวงแมลง
ตูทูมา
sorry ครับ sorry ถ้าเพื่อนก็ตายทีแรกผมจะชุบอยู่นะ sorry จริงครับไอ้เอ้า
เอาขึ้นนะ
โอ้โหเก็บปืนแล้วพี่สวยได้ไง สวยจัด เพื่อนภาษามีเหลืองไหมอ่ะมีเหลืองอะไรมีเหรียญ โหโดนว่ะเพื่อนโดนว่ะ
เบอร์หนึ่งอ่ะ ทิ้งของอะไร มันชาร์จซองเดียว
เพื่อนงงแล้วนะเพื่อนงงแล้วนะเล่นซอนอย่างเดียว อุ้ยเกือบ เกือบโดน เพื่อนงงละเพื่อนบอกทิ้งของทำไม ผมขอโทษจริงนะครับพี่ผมชุบไม่ได้วงมันมาผมกลัววงไง เพราะปกติเล่นนอกวงนะชอบตายตลอด มันจะเสีย timing อ่ะ ขอโทษจริงครับขอโทษจริง เหลือผมคนเดียวแล้วตอนเนี้ย ช็อตวัดใจช็อตวัดใจเต็นซ้ายมือมีตัวหนึ่งนะครับ เรามีอะไรบ้างเนี่ย ออปชั่นเต็มไปหมดเลย เอาวะ ความหวังหมู่บ้านว่ะทุกคน เหลือสามตัวนะครับ บนกี่ตัวไม่รู้ บนน่าจะสองหรือเปล่า หลังเรามีหนึ่งนะ โอ้โห ชุบมาตี้เต็มตี้หนึ่งครับ ชุบมาได้หนึ่งตี้นะตอนเนี้ย ตั้งให้ว่าปิดหลังไปก่อนเอาชัวร์ เสียชีวิตไปหนึ่งตัวไหนอะ น่าจะตัวข้างหลังหรือเปล่า เพราะตัวซ้ายเสียงปืนยังอยู่ มาแล้วนะครับทุกคน ซ้ายมือผม อยู่หลังเต็นท์ผมนะครับหนึ่งตัว เฮ้ยแมวดีกว่าไม่คุ้ม จะเลี้ยวอนะ แต่ว่าไม่คุ้ม ยังไงครับจังหวะนี้ตึงจัด แล้วตึงมือจัดเลยไง ผมโดนโดนวะ เจ็บหนึ่งนะ เฮ้ยปีนหัวทำไมอะโอ้โห ปีนหัวยาวเลยอะไรวะเนี่ย ดาว ปีนหัวอย่างนี้ โอ้โห เกินไปว่ะ ผมไม่ดาวหรอ แดงๆเลยนะ เจ็บมากครับทุกคน ข้างหน้าสองโอเค น่าจะไหวนะครับ ปาพังให้วอลไปก่อน แฟดฟีดด้วยก็แล้วกัน อ้าว ทางนี้คนเดียวครับ ผมชาร์จเลยดิ ซ้าย หนึ่งหนึ่งนะ มาดิ แล้วตึงมือจัดเลยไง หมุนครับ หมุนไปก่อน กระทะพังแล้วนะเพื่อน โอ้โห แดงๆไม่ตาย เจ็บมาก ยัง ดาวไป มาดิ โอ้โห ตึงมือจัดแต่ว่าทุกคนเกมนี้ แต่ผมมึนไปทิ้งซองยาวอะดิ โอ้ เจ้าจัด ไม่งั้นได้เล่นซองยาวสวยๆละ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ